คดีนี้ไปดูคู่กรณีที่นับได้ว่าถูกคู่อย่างยิ่ง
ผมดาบตำรวจสุริยาวงบาผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโคกขามคุณป้าเขามาแจ้งความมานั่งรอ
พี่ตำรวจมาโรงพักแต่เช้าเลยครับวันนี้เวรเช้าไง
อ้าวป้าสวัสดีครับ
โอ้โห
ดีจ้ะ
ป้านี่ก็มาแต่เช้าเลยเนอะแล้วพอพักเที่ยงคุณตำรวจก็ออกไปกินข้าวคุณยายก็ยังอยู่
อ้าวป้านี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอครับ
ยัง
อ๋ออ๋อครับครับ
โอ้โอ้ จนเย็นจนค่ำวันนี้ควงสองกะอยู่เวรดึกพอจะออกเวรดึก เอ้าป้าคนเมื่อเช้านี่หว่า
อ้าวป้า ทำไมป้ายังนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะนี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอครับ
ยังไม่ได้ทำเลย
เฮ้ยทำอะไรป้าแล้วทำไมเขาปล่อยให้ป้ารอจนดึกไม่ทำอะไรให้งี้เล่าจัดการดิคุณตำรวจ
แล้วป้ามาทำอะไรที่โรงพักอ่ะ
มารอดิ
รออะไรอ่ะ
รอใครก็ไม่รู้ รอใครก็ไม่รู้
อ้าวเฮ้ยไม่รู้หรอกใครได้ไงงี้ป้าสติดีเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอะไรของป้าเนี่ย
มันโทรผิดเข้ามาในเครื่องข้าข้าก็ด่ามันมันก็ด่าข้าเสียให้หายข้าก็เลยด่าสวนมันไปอีกมันก็ด่ากลับมาอีกก็ด่ากันไปด่ากันมามันไม่ยอมข้าก็เลยท้ามันถ้ามันแน่จริงมันให้มาเจอข้าที่โรงพักมันบอกได้มันสั่งให้ข้ามารอที่โรงพักเนี่ยข้าก็เลยมารอมันเนี่ยล่ะ
โอ้ผิด นั่น
โอ้ยป้า ใครเขาจะมา
มันนั่นละมามันรับปากข้าแล้วว่ามันจะมา
ป้าเอ้ยป้าเอาอะไรมาคิดว่ามันจะมา ถ้าบ้าไม่เท่าป้าเนี่ยมันไม่มาหรอกมั้ง
โอ้ยนี่นั่งรอแต่เช้ายันมืดเนี่ยเขาไม่มาแล้ว
มันต้องมาก็มันรับปากข้าแล้วนี่ว่ามันจะมา
เอาอย่างนี้นะป้า ถ้าป้าเป็นฝ่ายโทรผิดเนี่ยแล้วป้าไปด่าเจ้าของเครื่องก็อย่างเสียหายเนี่ยแล้วเขานัดป้าไปเจอที่โรงพักเนี่ยป้าจะมาไหม
โอ้ยข้าไม่โง่นะข้าจะมาทำไม
นั่นไง
ก็นั่นน่ะสิ เฮ้ยแล้วมันจะมาทำไมวะ อ้าวโอ้โหไอ้อะไรเนี่ยมันหลอกนี่มันหลอกให้รออย่าให้รู้ว่ามันเป็นใครนะน้อยมันหลอกรอมันให้ทั้งวัน
เอาป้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 า
สืบพันนะโอ้ยอย่าให้กูเห็นอย่าให้กูรู้ว่ามึงเป็นใคร
โอ้โหเพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ยรู้ช้าจังนี่ป้านี่ช้าไปวันหนึ่งเต็มๆเลยอะนี่ถ้าตำรวจเขาไม่ทักนะมีนั่งรอยันเช้าอีกวันแน่ๆเลยเชียวเฮ้ยเหนื่อยแทนตำรวจวันนี้อะ
3-4 ทุ่มก็ยังไม่ไปไหนก็ยังรอเลยไปถามว่ามาติดต่อธุระอะไรเขาก็บอกว่ามารอคู่กรณีไม่รู้ใครโทรมาที่เบอร์ดิฉันโทรมาแล้วก็ด่าดิฉันก็เลยนัดให้มาเจอกันโรงพักเนี่ยมานั่งรอเป็นเวลานานแล้วก็ไม่มีใครมาโอ้โหคุณป้าใครจะมาเขาบอกว่ามันจะมารับปากคุณป้าว่าจะมาเขาบอกงี้ก็เลยบอกว่าก็ลองคิดสับกันที่ว่าถ้าเป็นคุณป้าแล้วจะไปไหมผมถามหน่อยแกก็กลับ
งานนี้ป้ามีสิทธิ์เป็นฆาตกรนะ เพราะถ้าคู่กรณีรู้เขาอาจหัวเราะจนตาย
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุริยาวงบาผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.โคกครามเจ้าของเรื่องนัดแล้วไม่มา
คดีนี้ไปดูการหนีตำรวจไปเจอประหลาดประหลาดแค่ไหนไปดูเลย
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตำรวจสุรยุทธ์ตันชเวง ตำแหน่งผบ.หมู่ฝ่ายสนับสนุน2กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
คุณตำรวจกำลังไล่จับผู้ต้องหาวิ่งราวทรัพย์อยู่ครับ
อันนี้ ไป
ไปเอาน้ำโดดแง่แง่
มา
โอ้ยเฮ้ยเฮียครับพี่เฮียเต็มเลยครับเฮ้ยอย่าโดดนะได้เป็นอาหารพี่เขาแน่ๆนะเฮ้ย
เฮ้ยยังจะโดดน้ำเหรอโดดไม่ได้เลยเฮีย
ไม่ต้องมาด่าด่าไงก็โดด
เฮ้ยเขาไม่ได้ด่าแกเขาหมายถึงที่เนี้ยเป็นบ่อตัวเงินตัวทองเลย
ไม่ต้องมาด่าด่าไงก็โดด
เฮ้ยโดดไม่ได้นะเฮีย
เฮ้ย
ยิ่งด่ายิ่งโดด
เฮ้ยอย่าโดดเอาไม่ฟังกันเลยโอ้โดดไปแล้ว
เฮ้ยเฮีย
โอ้โหโดดแล้วยังจะด่าอีก
เฮ้ยเขาไม่ได้ด่า หันไปดูข้างหลังนี่นะ
จ้าเอ๋อยู่นี่ว่ะ
เฮ้ยเหี้ยเว้ย
ไปให้สุดขอบโลกเลยไม่งั้นเนี่ยมันกัดหูเอาแน่นะโอ้คนเราโดนด่าจนเคยได้ยินใครพูดคำนี้คิดว่าเขาด่าซะได้จำไว้นะแกอันเนี้ยคำเนี้ยเขาไม่ได้ด่าเขาเตือน
คนร้ายกำลังวิ่งหนีจึงได้วิ่งกวดไล่ตามมาคนร้ายก็เห็นบ่อน้ำข้างหน้าจึงกระโดดลงไปมันมีตัวเงินตัวทองอยู่เฮ้ยตัวเงินตัวทองอยู่ข้างหลังเองอะคนร้ายหันไปดูโอ้โหตกใจอยู่ตรงหน้าเลย <laughs> คนร้ายจึงรีบว่ายน้ำ
จำกันเอาไว้บางทีเขาก็ไม่ได้ด่าแค่เตือนเหมือนเรื่องนี้แหละ
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจสุรยุทธ์ตันชเวงผู้บังคับหมู่ฝ่ายสนับสนุน2กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องหนีตำรวจมาเจอตะกวด